ทีนี้เรามามาพูดเรื่องเวทนานะ วันนี้ก็พูดเรื่องเวทนา พระพุทธเจ้าตรัสว่าเวทนาเป็นสโมสร ท่านว่าอย่างนี้ เวทนาเป็นที่ประชุมลง ท่านว่า ทำไมว่าอย่างนั้น เวทนาเป็นที่ประชุมลงว่า เราก็จะ เราก็จะคิดอยู่เสมอแล้วว่า เราอยากมีความสุข นี่มนุษย์เรา เราจะดำเนินชีวิตสุดท้ายแล้วเราก็ต้องมีความสุข เราก็หวังว่าอย่างนั้น ใช่ไหม ไม่ว่าเราจะ จะทำอะไรก็ดีนะ เราจะมี ทัศนคติของเราอย่างไรก็ดี เราจะ ประพฤติตนอย่างไรก็ดี แต่สุดท้ายเราก็จะคิดว่า เราก็อยากจะได้ความสุข นี่แหละ เป็นสิ่งที่สำคัญ ที่สุดนะ ขอให้มีความสุขนะ ขอให้มีความสุข เราปรารถนาอย่างนั้น ท่านก็เลยตรัสอย่างนั้นว่าเป็นที่สโมสร สโมสรนาเวทนา เป็นสโมสร เป็นที่ประชุมลงนะ อย่างเช่น เวลาเราเรานั่งสมาธินะ ทำไมเราชอบหลับ ใช่ไหม มันมีเหตุนะ มันไม่ใช่ไม่มีเหตุนะ มันมีเหตุของมัน หรือทำไมเราถึงติด ติดสุขในสมาธิ บางทีเราก็ติดสงบของเรานะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าดีไง เรารู้สึกว่าดี นะ เราก็เลยติดอยู่ตรงนั้น เนี่ยก็จะตรงกับว่า แม้เราฝึกจิตนะ เราก็ต้องการสุข เราต้องการความสุขของเรานะ แต่ทีนี้ในด้านของปัญญาวิปัสสนานะ เราจะต้องพิจารณาว่าสุขมันไม่เที่ยงอย่างไร นะ เพื่อเราจะได้ไม่ติดไง เราจะพบสุขที่เหนือกว่านั้น เนี่ยด้านปัญญา ถึงว่าทำไมเราต้องพิจารณา ตัวสุขก็ดี ตัวทุกข์ก็ดี ที่เกิด จริงๆแล้วนะ ชีวิต ของเราเนี่ย มีลักษณะว่า เราหิวข้าวเราไปกินข้าว กินอิ่ม ก็เป็นสุขถ้าอิ่มไปก็เป็นทุกข์ แล้วเราก็ปวดท้องไปเข้าห้องน้ำ เราก็เป็นสุข แล้วเราก็ทำงาน เป็นสุขบ้างเป็นทุกข์บ้าง เรายืนเราเมื่อยเราก็ไปนั่งนั่งเราเมื่อยเราก็ไปเดิน เดินเมื่อยก็ไปนั่งอย่างเงี้ย เสร็จแล้วก็ เมื่อยมากๆก็ไปนอนนอนมากเป็นทุกข์อีก ก็ต้องไปเดิน เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ ที่ละเอียดเข้าไปอีก เราขยับตัว เราขยับมือเนี่ย เราขยับตัว เล็กๆน้อยๆของเรา เพราะว่ามันทุกข์ มันทุกข์เราก็เลยต้องขยับตัว โยมลมยอมไม่ขยับตัวดูสิ โยมจะเห็นว่ามันทุกข์ แล้วตั้งสติไว้ให้มั่นนะอย่าไปอย่าเพิ่งขยับตัวก่อนที่จะ ก่อนที่เราจะรู้ตัวนะ คือเราจะขยับตัวเมื่อเรารู้ตัว ในขณะที่เรากำลังไม่ขยับตัวนั้น เราก็ต้องรู้ตัว ด้วย และขณะที่จะขยับตัว ก็ต้องรู้ตัวด้วย ลองดูว่าเราไม่ขยับดูมันจะเป็นทุกข์ไหม อันนี้ละเอียดเข้ามาอีกคืออิริยาบถ ทั้งหลายนะที่ กำมือเหยียดมือ โยกตัวไปมา นั่งตรงแล้วก็นั่งโค้งลง นั่งอยู่ดีๆก็หลับไปเนี่ย นั่งอยู่ดีๆก็หลงหลงหลงไปอย่างเงี้ย มันมีพฤติกรรมที่ว่ามันมีทุกข์ซ่อนอยู่ ที่เรายังไม่ได้กำหนดรู้ แม้เราจะหายใจเข้า และเราหายใจออก มันก็มีทุกข์ซ่อนอยู่ หรือว่าเรากระพริบตามันก็เพราะเราปวดตาเราก็ต้องกระพริบตาไง เราจะมอง เราจะมองต่ำมองนานก็ต้องก็ทุกข์อีก เราเลยต้องมองไกลๆพอมองไกลๆก็ไม่ได้อีกก็ทุกข์อีกก็ต้องมองใกล้ๆมันเป็นอยู่อย่างเงี้ย นะคำว่าทุกข์เนี่ย เป็นสิ่งที่เราต้องกำหนดรู้ แล้วชีวิตเราเนี่ยก็เป็นอย่างนี้ตั้งแต่ ตั้งแต่อยู่ในท้องแม่ ตอนนั้นเราไม่ค่อยรู้หรอกนะ ตั้งแต่เราเป็นเด็กนั่นแหละ ตั้งแต่เราเกิดมา จนถึงวันนี้ และข้างหน้า จนกระทั่ง เจ็บป่วยแก่เจ็บป่วย และกำลังหายใจสุดท้ายของเรา ใจของเราก็มีลักษณะ หนีทุกข์ แม้ลมหายใจสุดท้าย มันก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่นั่นเอง นะ ดังนั้นเราก็เลยว่าเนี่ย เป็นสิ่งที่เราควรจะทราบและควรศึกษาให้เข้าใจชีวิตของเรา ในรูปนามขันธ์ห้าเราเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะ นะการกำหนดเวทนานะการกำหนดรู้เวทนา ซึ่งเป็นสิ่งที่มีอิทธิพลต่อชีวิตมนุษย์มาก และก็เป็นอยู่กับเราตลอดมา ตั้งแต่ตื่นถึงหลับ ตั้งแต่ตื่นถึงหลับนะ หลับไปก็ยังทุกข์อีกนะ คิดดูดิ โยมสังเกตว่าโยมนอนท่าเดิมไหมเวลาตื่นมา นั่นแหละ มันยังมีการเปลี่ยนท่าในขณะนอนนะ เพราะมันทุกข์ซ่อนอยู่ ก็เลยต้องเปลี่ยนอิริยาบถไปนะ ก็เลยเป็นว่าทุกข์ ทุกข์บ้างสุขบ้าง ทุกข์บ้างสุขบ้าง ทุกข์บ้างสุขบ้างเนี่ยสลับไปตลอดนะ ตลอดทั้งวันทั้งวัน ท่านจึงตรัสว่า อิริยาบถปิดบัง ทุกข์ ท่านว่านะ อิริยาบถปิดบังทุกข์ เราเห็น เราเห็นว่า เป็นสุข เราเห็นว่าเป็นสุข เพราะว่าอิริยาบถปิดบัง ไม่ให้เราเห็นทุกข์ ทีนี้เราทำไง เราจะทำอย่างไร การปฏิบัติ ขณะที่เราจะเคลื่อนไหว ขณะที่เราจะเคลื่อนไหว ให้เรากำหนดรู้เสียก่อน ปฏิบัติแท้ๆมันละเอียดมากเลย ขณะที่เราจะเคลื่อนไหว ให้กำหนดรู้เสียก่อน คือให้รู้ตัวก่อนว่า กายของเราขณะนั้นเป็นอย่างไร นะ ทีนี้ขณะต่อมา เรากำลังจะเคลื่อนไหว เราก็ต้องรู้เสียก่อน ขณะต่อมาเราเคลื่อนไหวแล้ว เราก็ต้องรู้ นะ เราก็ต้องรู้ว่าเราเคลื่อนไหวแล้ว แล้วเราสังเกตเห็นว่า เวทนาที่ปรากฏนั้นเป็นอย่างไร อืม แต่มีสุขกับทุกข์นี่แหละสองอย่าง แต่ว่า เราเห็นหรือไม่เห็นเนี่ย เวลานั้นอะไรทำให้เราไม่เห็น ทั้งทั้งที่เราลืมตาอยู่แท้ๆนี่แหละ อะไรที่ทำให้เราไม่เห็น ตัวหลงของเราไง ตัวหลง นั่นแหละตัวโมหะนั่นตัวหลงมันทำให้เราไม่เห็น ให้เรากำหนดรู้เสียก่อนนะ ก่อนที่เราจะเคลื่อนไหว เนี่ยปัญญามันจะเกิดขึ้นอย่างเงี้ยนะสติสัมปชัญญะที่อาจารย์ว่านี่ก็เรียกพระพุทธเจ้าท่านเรียกบทนี้ไงว่า สัมปชัญญะบัพพะ เป็นบทวิปัสสนา ที่เราจะเห็น มันจะเกิดตัวปัญญาขึ้นมา ตัวความรู้สึกตัวตัวปัญญา เห็นว่า ทุกทั้งวันกายเรานะ ทุกได้ทั้งวัน ไม่รู้จะทุกอะไรนักหนานะ เราจะเห็นอยู่อย่างนั้นแหละมันเป็นทุกข์นะจน จนเกิดเห็นโทษนะเห็นนิพพิทานะความเบื่อหน่ายในร่างกายนะ เราจะเห็นเลยมันเป็นสิ่งที่น่าเบื่อหน่าย นะ เห็นโทษเห็นภัยเห็นความน่าเบื่อหน่าย นะแล้วก็เกิดความคลายกำหนัดนะเกิดความคลายความรัก นะความกำหนัดในกายนะ แล้วมันก็จะปล่อยได้นะ มันปล่อยวางความ เขาเรียกว่าปล่อยวาง ความติดอยู่ในร่างกายของเรานะ ดังนั้นอานิสงส์ของสติปัฏฐานพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า ผู้ที่ทำให้มากนะเจริญให้มากซึ่งสติปัฏฐานทั้งสี่ หวังผลได้สองอย่าง คือละอุปทานทั้งหมดในปัจจุบัน ถ้ายังเหลืออยู่ ก็จะละไอ้กามได้นะ ละอุปทานในร่างกายในในความสุขในกาม ได้นะเป็นพระอนาคามีเพราะเราเห็นอยู่ทุกวันทุกวันทุกวันเห็นอยู่เรื่อยๆเนี่ยมันเป็นอยู่ไม่ต้องหลับไม่ต้องเข้าสมาธิด้วยซ้ำนะใช้จิตเราธรรมดาเนี่ยแหละเราสังเกตไปเรื่อยๆโดยวิธีการที่บอกไปนะทำเนืองๆไปมันจะเห็นอยู่ตลอด ขยันหน่อยนะทำไปทำไป เราก็จะเห็น วันหนึ่งมันก็จะคลายออกนะ คลายความหลงของเรานะออก ไม่แปลกในที่พระเจ้าท่านตรัสอย่างนั้นเพราะว่า มันเป็นอย่างนั้นจริงนะ เราก็เดินตามมรรคที่พระพุทธเจ้าท่านวางไว้ท่านบอกไว้ให้ทำอย่างไร นะ กายของเราเนี่ยเป็นตัวทุกข์นะเขาเรียกว่าตัวทุกข์ในอริยสัจสี่ก็คือตัวทุกข์ ตัวทุกข์เลยนะ ไม่ใช่ตัวสุขนะ มันก็มีสุขเพราะว่าทุกข์มันเบาลงนะ เหมือนไฟ เหมือนไฟที่มันร้อนมากมันก็ทุกข์แต่ถ้ามันร้อนหน่อยๆอุ่นๆมันก็เป็นสุขมันเป็นสุขนะแต่ถ้ามันมากไปมันก็เป็นทุกข์แดดเนี่ยแดดที่เราไปโดไปสัมผัส แดดยามเช้ารู้สึกสบาย แต่แดดเที่ยงเที่ยงรู้สึกว่ามันเป็นทุกข์ มันเป็นอารมณ์เดียวกันนะสุขที่เราว่าเป็นสุขมันก็คือทุกข์ ทุกข์ที่เบาลง นะเราก็เลยว่าเป็นสุขขึ้นมา อิริยาบถนั้นปิดบังให้เราไม่เห็นความจริงของชีวิตของเราในเรื่องทุกข์ในเรื่องเวทนาที่เราต้องกำหนดรู้นะ เวทนา